คำเตือนนะครับ อย่าลืมไปดู Ekko พร้อมกันสดๆ กับ TheOzzy นะครับ ถ้าอยาก hype ร่วมกันคืนนี้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Ozzy เลยเวลา ห้าทุ่มนะครับ เจอกันได้ที่นั่น โอเค ไปดูคลิปกันเลย โอเค ไปแรกครับผมสอง mana fast Piltover Time Winder to play this card one deal one to an enemy or the enemy nexus then deal one to another ถ้าจะเล่นการ์ดใบนี้ต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบ แล้วจะเลือกได้ว่าจะทำหนึ่ง damage ใส่ unit ศัตรู หรือว่าใส่ nexus ศัตรู ยิงหนึ่งสองตัว คล้ายๆคอสี่เออ ยิงยิงหนึ่งสองตัวครับ แค่นั้นแหละ ง่ายๆ ไปถัดไปหนึ่ง mana หนึ่งสองครับ drop border if you see me and the predict summon me เอ้ย ถ้าใบนี้ ถ้าใบนี้โผล่มาใน predict จะกระโดดออกมาฟรีเลย จะกระโดดออกมาฟรีเลยครับหนึ่ง mana หนึ่งสามโอเค ผมว่า Ekko ก็น่าจะเล่นกับ predict แล้วนะ Ekko Ekko ไม่น่าหนีพ้น predict แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอดูว่า predict ของ Ekko เนี่ยมันจะมาเป็น win con ให้ deck ได้ไหม เพราะว่าการ์ดการ์ดอย่างนี้มันยังไม่ยังไม่เก่งพอที่ทำที่จะทำให้ deck predict เก่งอะแบบเราได้หนึ่งสามฟรีบนบอร์ด เวลาเรา predict เจอก็จริง แต่ว่ามันก็ยังไม่มี win con อะมันยังไม่มี win con ที่ชัดเจนอะเพราะฉะนั้น Ekko ต้องมาเป็น win con ของ deck predict ว่ะเพราะว่า win con deck predict ตอนนี้อ่าคาฮิลี่ก็ไม่ใช่อยู่แล้ว ไม่ใช่คาฮิลี่ไม่ใช่ตัวอะไรเลยอะ Ekko น่าจะต้องมาเป็น finisher ของ predict แล้วก็ใบถัดไปของผมสอง mana burst Piltover Time Trick Predict then draw one อ่าใบใบนี้ใบนี้ผมว่าเก่ง ใบนี้ก็คือสอง mana จั่วหนึ่งอะแต่ว่าเป็นสอง mana จั่วหนึ่งที่เราเลือกได้ว่าเราอยากจั่วอะไร ก็เป็นการ์ดคล้ายๆของทากรนั่นแหละ เหมือน Guiding Touch เหมือน Pale Cascade อะไรเงี้ย แต่อันนี้อันนี้ประโยชน์ของมันก็คือเราเลือกได้ว่าเราอยากได้อะไร โอเค แล้วก็ใบสุดท้ายครับสาม mana สี่ สอง Piltover Practical Perfectionist Play Predict Create three copies of the chosen card in your deck ว้าวเฮ้ย ถ้าถ้างั้นอย่างนี้คาฮิลี่น่าสนใจปะถ้าอย่างนั้นคาฮิลี่น่าสนใจไหมใบนี้เวลาเราเล่นนะครับ เวลาเราเล่นจะ predict แล้วจะสร้าง copy ของการ์ดที่เราเลือกตอนเรา predict สามใบใน deck หมายความว่าถ้าเราเลือกคาฮิลี่ใบนี้ก็จะสร้างคาฮิลี่สามใบใน deck ก็เท่ากับว่า เท่ากับว่าคาฮิลี่มีโอกาสกลับมาเป็น win con เหรอแต่เอาเอาจริงเอาจริงผมว่าก๊อปก๊อปอะไรก็คุ้มไหมปัจจุบันมันมี deck อะไรบ้าง ปัจจุบันถ้าใบนี้เล่นใน Easy Draven เก่งไหมเราก๊อปก๊อป Ezreal เพิ่มก๊อป Draven เพิ่มก๊อปอ่าฟารอนเพิ่ม ผมว่าใบนี้ใบนี้ค่อนข้างหลากหลายนะ ใบนี้ไม่จำเป็นต้องแบบยึดติดกับ deck predict ขนาดนั้น ผมว่ายัดใส่ Piltover deck อื่นๆ ก็อาจจะอาจจะทำได้นะ แล้วเป็น drop สามด้วย Ezreal Draven Ezreal Draven น่าสนใจน่าสนใจ
แล้วถ้าเราไม่เลือกละ
ถ้าเราไม่เลือกก็ไม่ก๊อปมั้งก๊อป Mystic Shot เออก๊อป Mystic Shot ก๊อปไปยิงก๊อปก๊อปได้ค่อนข้างหลากหลายเลยอะถ้าเราไม่เลือกการ์ดเลยก็ไม่น่าไม่น่าก๊อปเลยมั้ง แต่ว่าทางทางนี้ทางนั้นต้องรอดูรอดู Ekko ก่อน อ่ามีมีแค่สี่ใบใช่ไหมวันนี้ มีแค่สี่ใบก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอกลับไปอ่านใบแรกแป๊บหนึ่งนะ ขอกลับไปอ่านใบแรกแป๊บหนึ่งรู้สึกงงกับใบแรกหน่อยๆว่ะ ถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือเป้าแรกเรายิง เราเลือกได้ว่าจะยิง Nexus หรือยิง unit ส่วนเป้าที่สองเนี่ยคือยิงได้เฉพาะ unit อันอันนี้คือที่ผม <laughs> ที่ผมวิเคราะห์คาดเดาและแปลน่าน่าจะเป็นอย่างนี้ อันอันนี้อันนี้คือ skill skill Ekko ใช่ไหม เป็น skill Ekko แต่ว่ามีไอ้นี่ด้วยนะ มี text discard ด้วยนะ หมายความว่า Ekko อาจจะเล่นกับ discard เหรอ อ่าเป็นเป็นไปได้เป็นไปได้ เพราะว่ามันมันคือ skill ของ Ekko อะตอนเนี้ยตอนเนี้ยเท่าที่ดูตอนนี้เหมือน Ekko จะเป็นการ์ดบุกปะผมดูจากสองใบแรกอะผมดูจากสองใบแรกมันเป็นการ์ดบุกอะไอตัวหนึ่ง mana หนึ่งสามที่เวลาเรา predict เจอมันแล้วมันจะกระโดดออกมาฟรีเนี่ย นี่ก็การ์ดเล่นไว เหมือนจะเป็นการ์ดเล่นไวแบบเอาหนึ่งสามมาบุกไวๆ ส่วนใบแรกก็ใบยิงที่ต้อง discard เพราะฉะนั้น Ekko อาจจะเป็น aggro อ่ะอืมแต่ว่าสองสองใบขวาคือการ์ด value ไงสองใบขวาเป็นการ์ด value สองใบซ้ายเป็นการ์ดบุก เพราะฉะนั้นมันมันก็ยังออกได้สองหน้าว่ะ ยังออกได้สองหน้าว่าจะจะเป็น deck ความเร็วแบบไหนสไตล์แบบไหน หรือว่าอย่างนี้วะ Ekko แบบเล่นได้สองแบบไง เล่นได้สองแบบมีสองไทม์ไลน์ถ้า predict เจอ Ekko กระโดดลง ไม่อะความความสามารถมันไม่น่าซ้ำกับไอ้นี่ครับความสามารถไม่น่าซ้ำกับอ่า follower นะ ตัวแชมเปี้ยนอะน่าจะเป็นอะไรที่แบบ unique เปลี่ยนไปเลย มาแล้วครับผม Piltover Shurima เป็นการ์ด Piltover กับการ์ด Shurima ว่ะ สรุปเป็นการ์ดเศษๆรวมกันเหรอ มีทั้ง Piltover Shurima แล้วก็ Bilgewater นะ ใบแรก สอง mana สาม หนึ่ง Piltover Boom Baboon When I'm summon create a flame chomper in hand Flame Chomper ก็คือตัวร่ายสองที่ที่เมื่อตอนมันถูกทิ้งจะกลายเป็น ศูนย์ สอง อ่ะ ที่มันจะกระโดดลงไปฟรีใน deck discard เก่งไหมแบบนี้ สอง mana สร้างการ์ดโทเค็นในมือ เอาไปใช้ทิ้ง ก็ ก็คิด ผมคิดว่าเก่งเก่งพอจะใส่ใน discard ไหมผมผมว่าเก่งพอใส่ใน discard นะ เพิ่มบอร์ดเพิ่มการ์ดทิ้ง แล้วใบถัดไปของผม สิบ mana Glorious Evolution ว่ะ Replace your cards everywhere with exact copy of themselves. They have minus one cost augment and now text สิบ mana ทำให้ทุกใบใน deck ของเรากลายเป็นกลายเป็น text แล้วก็จะติด augment แล้วก็จะค่าร่ายลดลงหนึ่ง ก็คือ Glorious Evolution ที่แท้จริงว่ะ มันคือ Glorious Evolution ที่แท้จริง ทุกคนจะกลายเป็น robot แต่ว่าเล่นได้ไหมผมว่าไม่น่าได้ว่ะสิบ mana มันสิบ สิบ mana do nothing อ่ะ ไม่ไม่มีภาพเล่น แล้วก็ใบถัดไปของผมหก mana Slow Shurima Shifting Sands Deal four to a unit Summon two Sand Soldier อ่าไล่หกไล่หกยิงสี่ใส่ unit แล้วก็เสก Sand Soldier สองใบ อันนี้ก็อันนี้ก็ช้าเกิน อันนี้ก็ช้าเกิน ไม่ไม่เห็นภาพเลยหก mana ยิงสี่ Sand Soldier สองตัว ไม่ไม่เห็นภาพเลย แล้วก็ใบถัดไปครับผมหนึ่ง mana หนึ่ง mana สองหนึ่ง Shurima Treasure Seeker When I'm summon create a Walking Sands in hand Walk Walking Sand คืออะไร Walking Sand คือสอง mana สอง mana summon ห้าสอง Ephemeral ก็ไม่มีภาพปะเพราะมันสุดท้ายมันต้องจ่ายสอง mana เพื่อเสกตัว Ephemeral อยู่ดีอะซึ่งใบนี้มันมันห่วยอะการ์ดมันห่วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่น่าเก่ง ไม่น่าเก่ง อ่า แล้วก็ใบถัดไปครับผม ห้า mana Burst Shurima The time has come Summon a cloaking if you have predict this game summon two instead ก็ ห้า mana summon cloaking cloaking คือ สอง สอง แล้วถ้าเกมนี้เรา predict ไปแล้ว จะ summon สองตัว ก็คือ ห้า mana เพื่อ summon สอง สอง สองตัว What What โอเค หน้าถัดไป Landmark ครับผม ห้า mana Landmark Bilgewater Reverse Roll When I count down summon a random one cost follower แล้วก็ count down สอง grant one cost allies เชี่ยใบใบนี้เดือดไหม แต่มัน มันมันไล่ห้าว่ะ ความความสามารถมันเดือดนะ ความสามารถมันเดือดแต่มันไล่ห้า ก็คือทุกครั้งที่มัน count down ทุกครั้งที่มัน count down จะ summon unit ร่ายหนึ่ง แล้วก็พอ count down เสร็จจะให้ unit ร่ายหนึ่งทั้งหมดของเราบนบอร์ดนะ grant grant one grant one cost allies เนี่ย อันนี้อันนี้คือบนบอร์ดเท่านั้นนะ บวกสอง attack แล้วก็บวกเลือดหนึ่งแล้วก็ได้ fearsome ก็น่าจะเป็นการ์ดเอาไว้เล่นในไอ้นี่ปะ deck ร่ายหนึ่งของ Bilgewater เล่นคู่กับอ่าไอตัว Taskmaster ก็ความความสามารถดูดีอ่ะ ความสามารถดูดี แต่ว่ามันไล่ตั้งห้า มันไล่ห้ามันไล่แพงไปหน่อยวะ ก็คิดว่าคิดว่าไม่น่ามีภาพเล่นว่ะ ถ้ามัน everywhere นี่มี Fortune มีดเดือดเออ ถ้าถ้ามันเป็น everywhere นี่น่าจะเดือดเกิน Pirate Aggro Pirate Aggro ไม่ใส่แบบนี้ครับผม Pirate Aggro ใส่แบบนี้ก็คือทำให้ deck อ่อนลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ใบถัดไปครับผมสอง mana Burst Bilgewater Line them up Summon a Powder Keg Create Knock 'em Knock 'em down in hand อ่าก็ Summon Keg หนึ่งใบ แล้วก็จะสร้าง Knock 'em down in hand Knock 'em down ก็คือหนึ่ง mana ยิงหนึ่งใส่อะไรก็ได้ เท่ากับใบนี้คือสาม mana สาม mana Summon Keg แล้วก็ยิงหนึ่งใส่อะไรก็ได้ วางถังแล้วจุดไฟสอง mana เพื่อ summon Keg เนี่ยผมว่าห่วยละ ค่าของเค้กมันไม่ควรไม่ควรมีถึงสอง mana get ป่ะ มันไปอยู่กับการ์ดใบอื่นที่แบบเสกได้ฟรีๆอ่ะอยู่กับร่ายสองที่เสกเค้กออกมาฟรีๆ แต่นี่คือจ่ายสอง mana เลย เพื่อเล่นเค้กแถมการ์ด Knock 'em Down ที่ได้มาก็เป็น slow แถมยังเป็น fleeting อีกก็คือเก็บไปเล่น turn หน้าก็ไม่ได้ คือแพงเกินอ่ะ จ่ายสาม mana เพื่อยิงสอง damage แล้วก็ใบสุดท้ายครับสาม mana สาม สี่ Eunuch ว่ะ แต่อยู่ Piltover นะ Volunteer Eunuch When I'm summon create a random Eunuch in top six cards of your deck ก็คือตอนเราลงไปจะสร้าง Eunuch หนึ่งใบแบบสุ่ม ไว้ใน top หกการ์ดของเรา ก็คือการ์ดหกใบบนของ deck อ่า วันนี้วันนี้แม่งรวมตัวอ่อนว่ะ วันนี้แม่งรวมรวมตัวแบบการ์ด what the fuck มากอะสำหรับผมอะ